แกะกล่อง Hilux REVO GR Sport สดสดร้อนๆ กับประสบการณ์ความมันแบบไร้ขีดจำกัด สำหรับการเปิดตัว Hilux REVO GR Sport ใหม่นี้ ต้องบอกเลยว่าสมกับเป็นเจ้าแห่งตลาดรถกระบะเลยทีเดียว กับยอดขายอันดับต้นๆมาตลอดอย่างยาวนานล่าสุดทางโตโยต้าปล่อยหมัดเด็ดชุดแต่งพิเศษ GR ซึ่งเราอาจจะคุ้นๆกันมาบ้างแล้ว จับเข้ามาใส่ใน REVO รุ่นใหม่นี้ ในปี 2020 ที่ผ่านมา โตโยต้าได้พัฒนา REVO ใหม่ด้วยเครื่องยนต์ GD Super Power ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ในเจเนอเรชันที่ 2 และให้ความใส่ใจในเรื่องการขับขี่ด้วยช่วงล่าง Superflex นอกจากนี้ยังเพิ่ม Wide Body ในรุ่นกระบะตัวเตี้ย ซึ่งโด่งดังในชื่อ REVO Z Edition ส่งให้รถ REVO ขึ้นแท่นรถขายดีประจำปีไปได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวครับ และไฮไลท์ในปี 2021 นี้ก็คือการเปิดตัว Hilux REVO GR Sport ซึ่งเป็นการปรับปรุงครั้งแรกในฝั่งเอเชียเลยทีเดียว เพื่อเพิ่ม Collection ผลิตภัณฑ์ GR รุ่นที่ 4 ต่อจาก Corolla GR Sport GR Supra และ GR Yaris นั่นเอง ว่าง่ายๆก็คือเป็นสายเลือดมอเตอร์สปอร์ตอย่างแท้จริงเลยครับ จากสนามแข่งสู่ท้องถนน REVO GR Sport ได้ถูกจับใส่ในทั้งรุ่น REVO ตัวสูงและ REVO ตัวเตี้ย ซึ่งจุดแข็งในการดีไซน์ใหม่ทั้งภายในภายนอกเครื่องยนต์ใหม่แรงม้าที่เพิ่มขึ้นช่วงล่างใหม่ขึ้นโช้คอัพ monotube ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ และได้เสริมเติมออปชั่นเพิ่มขึ้นมาให้ด้วย ในรุ่นยกสูงเพิ่ม Panoramic View Monitor เพิ่มระบบความปลอดภัย Blind Spot Monitor และ Rear Cross Traffic Alert รุ่นตัวเตี้ย เพิ่ม Bi-Beam LED LED Right Guiding ในรุ่น Standard เพิ่มเครื่องยนต์ 2008 เครื่องยนต์ GD Super Power กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าการเปิดตัวในครั้งนี้ สะเทือนวงการรถกระบะเลยทีเดียวครับ เพราะ REVO ใหม่นี้เสริมทัพทั้งด้านพละกำลังทั้งด้านโครงสร้างใหม่ และยังเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยมาให้เยอะพอสมควรกล้าพูดได้เลยครับ การทำการตลาดในปีนี้ของ Toyota จะเป็นเจ้าตลาดไปได้อย่างอีกนานเลยแหละครับสำหรับลูกค้า Toyota กรุงไทยที่อยากสัมผัส REVO GR Sport ใหม่นี้ หรือรุ่นมาตรฐานอื่น ๆ ที่นี่เรามีสต็อกแน่น รอให้คุณมาจับจองอยู่ครับ แน่นอนว่าข่าวดีขนาดนี้จะพลาดได้ยังไงล่ะครับ เสียใจแน่นอน สอบถามเพิ่มเติม หรือปรึกษาเรื่องการออกรถ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้ที่เบอร์ 02 510 9999 สำหรับตัวรถจริง เราจะนำมาฝากกันในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์รอได้เลยครับ